ลมมันชะอำนี่ โอ้โห เป็นมา เห็นไหมทุกคน เดินไปประมาณ ไม่ถึงหนึ่งกิโลห้าร้อยเมตรก็ถึง ชายหาดแล้ว น่าเล่นเรือใบนะทุกคน ทะเลนิ่งมากเลย เราอยู่กันที่ โรงแรมไอเชียชะอำนะคะ โอเค สวยไหมทุกคน มองไม่เห็น น่าเล่นเรือใบเล่นแลลมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่า โอ้โห ทะเลนิ่งมาก เรือใบน่าจะไม่ค่อยไป สวยนะทุกคน เหมือนทาวน์เฮาส์ อืม มีเซเว่นตรงนี้ตรงนี้ สวยไหม สวยนะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวไลฟ์จบแค่นี้ก่อนนะคะ ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่รับชมติดตามช่อง Daily Doon ด้วยนะคะ บ๊ายบาย